มากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ดูเหมือนว่าปีนี้จะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่เลยครับอยากถามนิชิโนะว่าเขายังรู้สึกมีความท้าทายในส่วนไหนที่อยากจะทำกับทีมชาติไทยหรือว่า
ちょっと今年の代表活動は、まあ、こういうあのあんまりスムースに成り立たない中で、まだ何かちょっと他のことにチャレンジしたいところはありますか？それは何かこうしたい、変えていきたい、その代表活動で。
ความท้าทายที่มีเลยอะไรเงี้ย
まあ、全世界的に同じコンディションだと思っています。まあ、代表活動を、まあ、いろんな形であのステップアップしていきたいのは間違いなくどの国のコーチングスタッフはみんな思ってる、まあ、協会も含めて、えー、思ってることだと思いますが、えーまあ、日本にしっかりそうですよね。日本の国内ではできない外国籍選手だけで強化をしていくっていうような、またイレギュラーな強化の仕方もしていますし、まあ、タイはタイのスタイル、できる範囲の中でのやっぱり最大限の強化っていう意味で、えー、まあ今回こういう形で、えーまあ、国内でこうやれる、まあ、ゲームをやれる、まあ、先月はまあ、に部の T ツーのチームとのゲームでしたけれども、また今回はいろんな計らいがあって、えー、外国籍選抜というまた違った形で強化ができるということをしっかりとあの位置づけたいと思いますし、これが今のタイ代表の強化の仕方で現チームの現状ということを、まあ、最大限にこうアピールしていきたいと思います。まあ、選手にはやっぱり今回のゲームが今のタイ、タイ代表の現状なんだっていうことを他の選手も感じてほしいですし、まあ、それと自分っていうものをもうしっかり比較をしながら、まあ、来年に向けて個々のステップアップも期待したいなと思ってます。
ครับก็ณสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันก็คิดว่าเป็นเหมือนกันทั่วโลกก็คือมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเท่าไหร่ในการดำเนินกิจกรรมที่เรื่องทีมชาติครับตรงนี้เองแต่ละประเทศก็มีการแก้ไขกันไปอย่างยุโรปก็อาจจะรวมได้หรือญี่ปุ่นเองก็ไม่ใช้นักเตะจากในประเทศเลยต่างๆซึ่งของไทยเราก็ต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันตรงนี้เองสิ่งที่เป็นความท้าทายที่พอจะทำได้ก็คือพยายามทำยังไงก็ได้ในเงื่อนไขปัจจุบันที่มีข้อจำกัดเยอะแต่ทำออกมาให้ดีที่สุดอย่างเช่นเกมพรุ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายนะครับว่าณตอนนี้ที่เรามี ยี่สิบสี่ คนที่สมบูรณ์ณตอนนี้เราจะทำยังไงให้แสดงให้เห็นให้แฟนบอลเห็นแล้วก็ให้ตัวนักเตะเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าทีมชาติไทยณปัจจุบันเนี้ยมีมีความเก่งแค่ไหนมีความสามารถประมาณไหนอันนี้ก็คือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับ
手があのたくさん喋りたい気持ちで来たので、
พอดี
ぜひぜひあの質問してあげてください。
น้องเท่อยากพูดบ้างอะครับกรุณาถามน้องเท่ด้วยครับ
คำถามสำหรับนักฟุตบอลนะครับ
ครับผมอ่านับตั้งแต่ซีเกมมาจนถึง ยู ยี่สิบสาม จนตอนนี้ติดชุดใหญ่ คือช่วงนี้เราติดทีมชาติมาอย่างต่อเนื่องตลอดรู้สึกไงบ้างว่าเป็นช่วงยังไงของตัวเองบ้าง
まあちょっと今あのシーゲームからもうオリンピック
แล้วก็ ตั้งเป้าอนาคตกับทีมชาติไว้ยังไงบ้างครับ
と今A 代表にどんどんあの昇格していく中で今自分は
ครับ ก็แน่นอนครับที่ติดทีมชาติมาเรื่อยก็อยากจะขอบคุณทางโค้ชที่ได้ติดตามฟอร์มเรานะครับ
状況についてどう思います
แล้วก็เราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วครับว่า
今のまあ
เอ่อนักเตะไอปัจจุบันนี้ก็คือมีนักเตะรุ่นน้องเก่งๆเยอะแล้วก็มีรุ่นพี่เยอะๆที่ทำให้เรามีความกระหายและมีความ
監督の方、まあ、しっかり自分のフォローしてで、代表の監視して若い世代が
อยากพัฒนามาติดทีมชาติในชุดปัจจุบันก็
今みたいに結構に上手くなって、もうまあ日本もまた代表になるみたいで、
มันเป็นเป็นแรงจูงใจที่ดีครับที่ทำอยากให้เราอยากติดทีมชาติในยุคปัจจุบัน
まあ、ちょっと心をして
แล้วก็
しっかりやって、
อยากพัฒนาฟอร์มตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ทั้งสโมสรและทีมชาติอยากประสบความสำเร็จในอนาคตสักครั้งหนึ่งอะไร
もっと現あのコンディションを良くしていって、もっと強い選手になるか
นี้ครับ
ครับได้เป็นขาประจำทีมชาติบ่อยๆมันก็ย่อมหมายความว่าสโมสรอื่นๆก็ให้ความสนใจสโมสรใหญ่ให้ความสนใจเจริญสองไทยใหญ่
と思ってます。今、まあ、代表のトリコに見えなくもないんですけど、
คิดว่ามีโอกาสอะไร
เอ่ออันนี้ก็มันเป็นเรื่องของสโมสรแล้วครับ
どうですか、なんか他のクラブから今
ละกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมยังคิดว่าผมยังยัง
もうそれはあの僕自身のことでもクラブ同士の話で、
ยังมีความสุขดีกับสมุทรปราการซิตี้ก็ยังให้เกียรติสโมสรเดิม
自分はまだその
แล้วก็ยังทำงานเต็มที่เหมือนเดิม
幸せ
แล้วก็
言ってて、もう
ก็
毎日本当に真面目に練習して
อยากมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับสมุทรปราการซิตี้เหมือนกันครับผม
だけです。
ก็หลังจากแมตช์แมตช์ทางการที่เท่ลงเล่นล่าสุดได้เป็นดาวซัลโวกับแมตช์นี้คิดว่าตัวเองจะสามารถถ้ามีโอกาสจะสามารถทำประตูได้ไหม แล้วก็หวังหวังว่าหวังไว้อย่างไรบ้าง
ครับก็แน่นอนครับก็อยากอยากจะทำผลงานให้ดีแต่สุดท้ายก็อยากจะ
まあ、試合の試合の試合にとってはもう、まあ、専業でもう尽くすしかない。
ทำเพื่อทีมก่อน อันดับแรกก็อยากจะทำเพื่อทีมแล้วก็
チームの優先に自分がゴール
ให้ผลงานของทีมมันออกมาให้ดีก่อนเรื่องส่วนตัวยังไงก็เอาไว้ทีหลัง
はしないなと思って、
แล้วก็
チームとして優先
ถ้ามันมีโอกาสเราก็อยากจะทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้เพื่อนได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็อยากจะทำเพื่อทีมชาติไทยก่อนครับผม
して、そこの試合の中で、まあ、チャンスがあれば、その自分が積極的に点数を持つようにしていきたいと思います。
ปัจจุบันเรา อ่าทีมชาติไทยเนี่ยเจอกับทีมออสไตล์ประจำอยู่แล้ว คือในลีกก็เจอกันอยู่แล้ว และทีเนี้ยเรามีความแตกต่างยังไงกับทีมชาติไทยที่เจอกับ
で相手の方も結構見慣れた顔選手ばかり
ต่างชาติแล้วก็ทีม ที่เจออยู่ในลีกอยู่ประจำอยู่แล้ว
だけど、どうですか、感覚。
ที่มีความท้าทายยังไง
今までの代表のチームのメンバーとして、
ผมว่ามันเป็นความท้าทายที่ที่ใหญ่นะครับเพราะว่าเราหลายๆคนรู้ดีว่านักเตะชุดนี้ทีมออลสตาร์ชุดนี้คือนักเตะทุกคนมีศักยภาพมากพอ
ちょっと見慣れた顔とばかりで、もちろん代表してるからにはもうちゃんと誇りを持ってるし、相手がどう見ても、
ไม่ว่าจะเป็นบัตโจอิฟเอ่ออิฟซันเมโลเอ่อ
まあ、もう外国的な選手も
เอ่อวิลเลียมเอลิเก้อะไรเงี้ยเราเราเจอมาบ่อยแล้วเราก็รู้ดีว่าเขาเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาทำการบ้านมาดีครับก็พยายาม
し、あと、代表見てて、もうその強敵はどこに立ち向かっていくか、まあ、自分の
เล่นอย่างรัดกุมแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็
選択通りにしっかり
น่าจะสู้กันได้สูสีครับผม
やっていけて、もうできるだけもう
คำถามสุดท้ายถึงโค้ชครับ
いい試合にしていきたいと思います。
西野監督にお伺いしたいですけれども、まあ、今年、まあ、今回がまあ今年最後の、まあ、代表の活動にはなると思うんですけれども、まあ、にせんにじゅうねんまあいちがつのユーにじゅうさんから始まっまあ、今年のコロ、今回のまたコロナという問題もあってというところで、まあ、ちょっと今年を振り返ってみてというところで、ちょっとこう西野さんの方で何かこうお考えなど考えなどございましたら教えていただければ。
まあ、いちねんさんかげつ、よんかげつ、自分があの就任してから経ちまして、まあ、一つはワールドカップ、A 代表のワールドカップの予選から始まり、まあ、シーゲーム、そして、まあ、その世代の最大の目標が、まあ、今月、あ、今年のいちがつの大会という中で、えーまあ、自分のプランの中では、ワールドカップの予選、まだ残してますけれども、可能性十分にありますし、それに向けて A 代表に関しては、スパンがありましたけども、それなりにベストのゲームをやってつなげている A 代表も着実にっていうところもありますし、アンダーにじゅうさんに関しては非常にこういちがつにいいチャレンジをしました。えーまあ、非常にこうポテンシャルが高い選手たちの力っていうものを少しずつこう引き出しながらステップアップはしてるようには思えま、思えてました。で、そういう流れの中でやはりいちがつを終えて、やはりサッカー界非常にこう盛り上がってきる状況の中、やはりこういう中断があって、えー、途絶えてしまったっていうことの中で少し停滞した今があるわけなんですけども、やはりあの勢いというものをやっぱりサッカー界であのいろんな盛り上がり、まあ、関心、興味もそうなんですけども、やっぱりステップアップできる要素がいちがつ終わった時点であったと思うんですよね。まあ、これからいけるんじゃないかっていう可能性を非常にこう感じられたサッカー界で、それが中断をしてしまって、また再始動っていうところなので、総括っていうのはやはり残念で仕方がないっていうのは、あの中断してしまって波にこうサッカー界が乗っていけない状況っていうのは残念に思えるしかないんですけど、やっぱりあの、あの時をしっかりもう、もう一度思い出して、やはり着実にっていうところを、まあ、先月と今月でと思いましたけど、まあ、なかなかあの十分な選考ができないっていうところもありますけど、とにかく来年のそのさんがつに、あのやはりまたピーキングを持っていけるように、あのアプローチはできるだけクラブに対してもそうですし、選手に対してもしていきたいなとは思います。
ครับก็คำถามที่ผ่านมานะครับก็คือเนื่องจากว่าในปีนี้มีผลกระทบจากทางไวรัสทำให้ไม่สามารถเก็บตัวทีมแคมป์ทีมชาติได้เหมือนปกติทั่วไปเลยอยากให้ทางโค้ชนะครับลองย้อนดูตัวเองว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับซึ่งอันนี้ทางเฮดโค้ชก็ตอบกลับมานะครับว่าความจริงก็คือตั้งแต่มารับทำงานก็จะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกับอีกเกือบสี่เดือนแล้วตรงนี้เองก็ได้ผ่านทั้งบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้วก็ซีเกม เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็จนมาถึง สองแมตช์ที่ผ่านมาก็คือเดือนที่แล้วแล้วก็ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ครับตรงนี้เองก็คือในชุดใหญ่เองครับก็คิดว่ามันก็ค่อยๆ step up ไปเรื่อยๆได้ตามแผนซึ่งบางนัดก็สามารถได้ผลสกอร์ดังใจบางนัดก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าเรายังพอมีโอกาสเข้ารอบต่อไปอยู่ส่วนของทางชุดเล็กเอง ยู ยี่สิบสาม เองครับก็คิดว่าในตอนมกราที่ผ่านมาครับเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะเองหรือแฟนบอลได้เห็นว่าความจริงเราก็มีศักยภาพพอที่จะไปสู้กับคู่แข่งที่คิดที่เราคิดว่าเขาเหนือกว่าเราได้แต่มันน่าเสียดายนิดนึงตรงที่พอจบ ยู ยี่สิบสาม ไปนั้นมันก็เจอกับเหตุการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นมาทำให้ความรู้สึก feeling เหล่านี้ครับมันค่อนข้างหายไประดับหนึ่งและและเพิ่งจะเริ่มกลับมาใหม่ตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ว่าจะดึง feeling เหล่านั้นนะครับ feeling ความฮึกเหิมเหล่านั้นนะครับกลับมายังไงในช่วงที่บอลตอนนี้เริ่มกลับมาเตะเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งก็จะพยายามคอยประสานงานกับทางสโมสรแล้วก็กระตุ้นนักเตะให้มีความรู้สึกเหล่านี้เสมอครับ